แล้วใครฟังพุทธเจ้าแล้วพิจารณาแล้ว ก็เห็นความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยงจริงๆเป็นทุกข์จริงๆพิสูจน์ได้ ฉะนั้นในขณะที่นั่งเนี่ยถ้าเราเอาความรู้สึกเป็นเราออก นะครับ เอาความรู้สึกเป็นเราออก ก็จะรู้ความเป็นจริงว่าอ๋อ เมื่อไม่มีเราแล้วมันก็มีรูปกับนาม นั่งอยู่ในขณะนี้ก็มีรูปกับนามเท่านั้นนะ ไม่มีเราไม่มีตัวเราแล้วก็ไม่ได้มีของเรา ตรงนี้แหละครับ เป็นหน้าที่ของเราทุกคน พระพุทธเจ้าก็ช่วยไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ช่วยให้รู้แจ้งตามความเป็นจริงไม่ได้ นอกจาก เราท่านทั้งหลายเนี่ย เอาคำสอนของพระพุทธเจ้า มาศึกษาให้เข้าใจวางใจให้ถูกรู้ถูกเข้าใจถูกแล้วก็ปฏิบัติให้ถูก แต่นี้ใครมาเห็นแทนเราก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่เห็นแทนเราก็ไม่ได้นอกจากปัญญาของเราจะเห็นความเป็นจริงว่าโอ้ รูปนี่มันไม่เที่ยงจริงๆรูปนี่มันเป็นทุกข์จริงๆรูปนี่เป็นอนัตตาจริงๆเห็นตรงนี้ไม่ได้เกิดจากความคิดนึก เกิดจากประจักษ์สิทธิคือเห็นเฉพาะหน้า ฉะนั้นตราบใดรูปมันยังไม่ได้ประกาศให้เป็นทุกข์ ก็อย่าเพิ่งไปพิจารณาว่ารูปมันเป็นทุกข์เพราะมันยังไม่ทุกข์ นะ ให้เห็นให้ปรากฏจริงๆซะก่อนเหมือนเนี่ยนะ เราจะเอาเข็มแทงแขนนะ ตราบใดที่เข็มยังไม่ถึงแขนอย่าไปคิดว่าเจ็บ เพราะเจ็บตรงนั้นยังไม่เจ็บจริงๆเจ็บ โดยอาศัยการคิดนึก ถ้าเข็มมันถึงหนังเมื่อไรแล้วก็ความรู้สึกเจ็บมันเกิดนั่นคือเจ็บอย่างแท้จริงไม่ได้อาศัยการคิดนึกนะ จะจุดไฟลนแขนอะ ยังไม่ลนแขนเลยบอกร้อนแน่ๆร้อน ความร้อนยังไม่ปรากฏเลยพิจารณาแล้วว่าไฟร้อนไฟต้องร้อนไฟร้อนไฟต้องร้อน มันยังไม่ร้อนเลย ต้องเอาไฟมาถึงแขนก่อนสิแล้วมันร้อนจริงๆสิ ถึงไม่พิจารณามันก็ต้องร้อนใช่ไหมเอาของจริงมาทำ แต่นั้นใหม่ๆเนี่ย เวลาปฏิบัติ ต้องทำความรู้สึก ให้ตรงกับความเป็นจริง รูปกายนั่งอยู่ในอาการอย่างไรก็ให้รู้ในอาการนั่งอย่างนั้น พอใจไปรู้ในอาการท่าทางโดยปราศจากการคิดนึกรู้ด้วยความรู้สึกจริงๆวันนั้นแหละครับ วันนั้นแหละ จะเป็นวันที่ น้ำตามันไหล ไม่รู้มันไหลมาได้ไง เพียงมีความรู้สึกมีรูปเท่านั้นเองไม่ได้เห็นมีเราเลย เท่านั้นนะครับ คนที่ปฏิบัติถึงตรงจุดนี้เขารู้วันนั้นเป็นวันที่ตื้นตันที่สุดที่หลงยึดถือมาเป็นเวลานานแท้จริงมันเป็นเพียงรูปกายเท่านั้นเองนี่ปัญญาเกิด ไม่ใช่ความคิดนึกเกิดนะ ปัญญามันเกิด นั้นปัญญาเกิดถึงตรงจุดนี้แล้วก็ ท่านนักศึกษา ผมก็จะนำให้ท่านได้รู้ว่าถ้าลงรู้ถูกเข้าใจถูกปฏิบัติถูกแล้วความปรากฏ มันเกิดขึ้น ถอนจากความรู้สึกว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ปัญญาจะเห็นแจ้งว่านี่คือรูป และเห็นเป็นรูปไม่ใช่เกิดจากการคิดนึกแต่มันเป็นความรู้สึกที่ปรากฏ เพราะความรู้สึกที่ปรากฏเห็นเป็นรูปเนี่ยเขาเรียกกันว่ารูปปริเฉทญาณปัญญารู้แจ้งชัดว่านี่เป็นรูป เห็นนามเท่านั้นที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ก็เรียกว่านามปริเฉทญาณ ญาณที่เห็นรูปเห็นนามเท่านั้นปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเนี่ยเรียกกันว่านามรูปปริเฉทญาณครับ ค่ะญาณเนี่ยมีทั้งหมด16ญาณ ญาณที่หนึ่งชื่อว่านามรูปปริเฉทญาณ ปัญญาเห็นหรือรู้ว่าเป็นนามเป็นรูปเป็นรูปเป็นนามเท่านั้นไม่ได้มีเราปรากฏในขณะนี้เลย นั่นคือญาณที่หนึ่ง ญาณที่สองปัจจยปริคหญาณ ปัญญารู้ปัจจัยของนามรูป ญาณที่สามชื่อว่าสัมมาทนญาณปัญญารู้นามรูปไม่เที่ยง เห็นไหมครับไอ้ที่รู้นามรูปไม่เที่ยงอ่ะ มันต้องไปถึงขั้นญาณที่สามไง แต่ที่เรารู้นามรูปไม่เที่ยงมันคิดนึกเอามันไม่ใช่ปรากฏแก่ปัญญา เอาผมพูดนำเรื่องญาณไป16ก่อนเดี๋ยวกลับมาหารายละเอียดในญาณทั้ง16กันอีกทีนึงนะครับ ญาณที่สี่อุทยัพพยญาณ ปัญญารู้ นามรูปเกิดดับ รูปเกิดนามก็รู้รูปดับนามก็รู้นามเกิดก็รู้นามดับก็รู้ ความปรากฏของรูปนาม แยกเด็ดขาดชัดเจน รูปเก่าที่ดับไป ไม่เหลือ รูปใหม่ที่เกิด ก็เป็นรูปใหม่ไม่ใช่รูปเก่า แต่ในขณะนี้เราอะนั่งแล้วก็ลุกขึ้นมันก็ชุดนี้เนี่ยใช่ไหมฮะแล้วจะว่ารูปเกิดดับยังไงก็เห็นอยู่อย่างเงี้ย นั่นคือรูปที่เห็นด้วยตา แต่รูปในนี้เห็นด้วยญาณปัญญาไม่ใช่รูปที่เห็นด้วยตา ฉะนั้นนามรูป ต้อง ที่จะเห็นรูปนามเกิดดับและเป็นคนละรูปไปเนี่ย ต้องเข้าถึงขั้นอุทยัพพยญาณครับ ญาณที่ห้าภังคญาณรู้ความดับไปของรูป เดี๋ยวรายละเอียดจะศึกษากันอีกทีญาณที่หกภยญาณ ปัญญารู้นามรูปเป็นภัยไม่ได้เห็นว่าเป็นคุณเลยเห็นเป็นภัยอย่างร้ายแรง ต่างกันกับเราเห็นรูปนี้เป็นคุณเหลือเกินน่ารักน่าถนอมน่าต้องการนะฮะ ญาณที่เจ็ดอาทีนวญาณ ปัญญารู้โทษของนามรูป ญาณที่แปดนิพพิทาญาณเบื่อหน่ายไม่ต้องการเลยนามรูปนี้ ญาณที่เก้ามุญจิตุกรรมยตาญาณ รู้สึกอยากจะพ้นจากนามรูป ญาณที่10ปฏิสังขารญาณ ญาณที่รู้ธรรมที่นำให้พ้นจากนามรูป ญาณที่11สังขารุเบกขาญาณ ญาณที่คือปัญญารู้การทำลายกิเลสในนามรูป ญาณที่12อนุโลมญาณ รู้แจ้งคล้อยตามอริยสัจสี่ ท่านนักศึกษา เรื่องอริยสัจสี่ที่จะรู้แจ้งเนี่ย มันไปแจ้งในญาณที่12นะฮะ ไม่ใช่แจ้งจากการเปิดตำราอ่านแล้วก็รู้ว่าทุกสมุทัยนิโรธมรรคคืออริยสัจสี่ไม่ใช่ครับ นั่นเป็นปริยัติ แต่ในเชิงปฏิบัติจะแจ้งในอริยสัจสี่นี่ต้องถึงญาณที่12นะฮะ ญาณที่13โคตรภูญาณ ปัญญารู้นิพพานเป็นอารมณ์มีนิพพานเป็นอารมณ์แล้ว ใจของเรานี่มีอารมณ์อยู่ในหก มีรูปเป็นอารมณ์บ้างมีเสียงเป็นอารมณ์บ้าง มีกลิ่นเป็นอารมณ์บ้างมีรสเป็นอารมณ์บ้างผ่านไปแล้วนะฮะมีรสเป็นอารมณ์ เคี้ยวกันจบจับจบจับจบจับ ผมก็เลยอดไม่ได้ต้องไปเคี้ยวกับเขาบ้าง มีรสเป็นอารมณ์ นะ มีเย็นร้อนอ่อนแข็งคือโผฏฐัพพารมณ์เป็นอารมณ์ มีธรรมารมณ์เรื่องราวต่างๆบุคคลต่างๆสิ่งต่างๆนี่ธรรมารมณ์ แต่ไม่ถึงนิพพานเป็นอารมณ์สักทีหนึ่งใช่ไหม ผู้ที่จะถึงนิพพานเป็นอารมณ์ครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือ จิตที่ชื่อว่าโคตรภูญาณมีนิพพานเป็นอารมณ์เป็นครั้งแรก แล้วจากนั้นญาณที่14คือมรรคญาณรู้ประหารกิเลส ทำหน้าที่ทำกิจประหารกิเลส การประหารไม่ต้องใช้มีดใช้หอกใช้ดาบ เหมือนกับ ที่เราประหารกันหรอก แต่การประหารกิเลสของมรรคญาณเนี่ย มันเหมือนกับแสงสว่างเกิดความมืดก็หมด นะฮะ แล้วก็ผลญาณ ปัญญารู้เสวยผลของพระนิพพานแจ้งในพระนิพพานแล้วเสวยผลของพระนิพพานและญาณที่16สุดท้ายคือปัจจเวกขณะญาณ เป็นปัญญาที่รู้มรรคผลนิพพาน นะแล้วก็รู้ว่ากิเลสที่ละแล้วกิเลสอะไรที่ยังเหลืออยู่อันนี้เป็นปัญญาญาณใน ญาณ16นี่คือสรุป เนื้อความญาณ16ให้ฟังว่ามีอย่างเนี้ย ทีนี้ถ้าหากว่าจะดูรายละเอียด ของในแต่ละญาณ เพราะเราศึกษาในขั้นนี้แล้วก็ต้องรู้ว่า รายละเอียดแต่ละญาณนั้นเป็นอย่างไร ญาณที่หนึ่งก็คือนามรูปปริเฉทญาณ ก็หมายถึงปัญญาเนี่ยไปรู้แจ้งตามความเป็นจริง ว่ามีแต่นามกับรูปเท่านั้นเอง แท้จริงไม่ได้มีเราไม่ได้มีตัวเราและก็ไม่ได้มีของเราอยู่ในนั้นเลย ปัญญามีความรู้สึกรู้ชัดรู้แจ้งขึ้นมาจากการที่มีสติและสัมปชัญญะ เกิดร่วมกันทำงานพร้อมกัน รู้ว่าเป็นรูปเป็นนาม ไม่ใช่ตัวตน เป็นเพียงสภาวะธรรมเท่านั้นเอง เช่น นั่งเนี่ย ถ้าเกิดความรู้สึกว่าเป็นรูปนั่ง โดยที่ไม่มีการคิดการนึกอะไรเลยนะ นั่นคือปัญญาญาณเกิดครับ แต่ในขณะนี้ต้องนึกก่อนใช่ไหม มีอะไรบังอยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง ต้องอาศัยการคิดนึก ทำอย่างไรอ่ะ ถึงจะไม่ต้องอาศัยการคิดนึกให้เกิดความรู้สึกมาว่ามันเป็นรูปนั่งเนี่ยอ่ะ ลองดู ลองสัก7 วันนะ15 วันก็ได้ มีความเข้าใจตรงนี้เลยนะ ไปนั่งทำรู้ความเป็นจริงไม่เนี่ยต้องรูปนั่งต้องฝึกความรู้สึกกระจายทั่ว มีสัมปชัญญะรู้ว่านี่เป็นรูปนั่งต้องอาศัยตรงนี้ก่อน แต่ทำจนกระทั่งชำนาญทำไปทำไปแต่นี่ไม่ต้องไปมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอะ ไม่ต้องไปกำหนดว่านี่คือรูปนั่งแหละไม่ต้องเลย มันผุดขึ้นมาเองว่านี่รูปนั่ง ตรงนี้ต่างหากล่ะครับ เขาเรียกกันว่านามรูปปริเฉทญาณเกิด แล้วความรู้สึกที่ผุดมาตรงเนี้ย มันบอกกับใครไม่ได้จริงๆว่ามันรู้สึกยังไงแต่ว่ามันประทับใจที่สุด แล้วในขณะที่มีความรู้สึกว่าเป็นรูปเป็นนามไม่มีเราตรงเนี้ย รู้สึกมันอ้างว้างจนที่สุดจนกระทั่ง นี่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอเนี่ย ไอ้ที่ยึดว่าเป็นเรานะ่ะมันหายไปไหนมันทำไมจึงไม่มีมันมีอยู่ที่เท่านี้เท่านั้นเหรอ เท่านั้นเองนะครับน้ำตามันจะร่วงไหลอาบแก้มมาเอง ถ้าร้องไห้ทำไมอ่ะถาม ไม่รู้ <laughs> ถามตัวเองแหละไม่รู้ แต่มันผิดหวังอ่ะมันเหมือนคนผิดหวังว่าเราหลงยึดมาตั้งนานแท้ที่จริงมันไม่มีตรงนี้เลยอ่ะ ตรงนั้นต่างหากละครับ ที่จะปรากฏแก่ท่านเอง มีใครบ้างที่เคยปฏิบัติถึงตรงจุดนี้ มีไหมครับ มี เห็นไหม มีแสดงผมพูดไม่ผิดอ่ะ ผมพูดนี่ตรงไหมครับ ตรงนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ใครประสบมากับตัวเองจะรู้ชัดครับ ว่า การวางใจถูกเข้าใจถูกแล้วปัญญาเกิดเนี่ยความรู้สึกตรงเนี้ย มันจะเป็นรสแห่งธรรมะ ที่ไม่เคยสัมผัสรสชาติแห่งธรรมะมาก่อนเลย มันจะเกิดความรู้สึกว่าโอ้โห ก็พูดไม่ได้เนี่ยนะครับพอแล้ว นะ นั่ง ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งไม่ได้นั่งท่านั้นนะอย่างเงี้ยนะ นั่งท่าไหนก็ได้คนทำเขาทำมาให้เขามีอะไรจินตนาการ นอน ก็รู้ว่าเป็นรูปนอน ฉะนั้นในภาคปฏิบัติที่จะให้ญาณตัวนี้เกิดนะทุ่มเวลาเยอะ ใช้เวลาเยอะ เยอะตรงที่เราไม่เคยสั่งสม ความรู้สึกตรงนี้มาก่อน ถ้าเราเคยสั่งสมความรู้สึกตรงนี้มาก่อนปุ๊บเพียงแนะนำไม่เท่าไหร่แล้วครับ จะรู้แจ้งและปัญญาปรากฏชัดทันทีฉะนั้นพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ที่ฟังพระพุทธเจ้าเทศนาไม่กี่ประโยคก็บรรลุได้โสดาบ้างสกทาคาบ้างเนี่ยมาจาก เขาเคยปฏิบัติกันมาแล้ว เคยสั่งสมกันมาแล้ว เพียงพระพุทธเจ้าพูดปุ๊บเนี่ยปัญญามันแล่นตามกระแสแห่ง วาทะที่พระเจ้ากล่าวทันทีแล้วมัน บรรลุถึงเป้าหมายทันทีเลยเพราะ อาศัย ปุเพจกตะปุญญาตาเคยสั่งสมมาแล้ว ประกอบกับได้เสวนากับบัณฑิตได้ฟังธรรมของบัณฑิตธรรมสองอย่างนี้เกี่ยวข้องกันปุ๊บแล้วเนี่ยมันแทงตลอด มันแทงตลอด มันเหมือนกับเรานี่มีความโกรธอยู่แล้ว ไอ้คนโน้นก็มีความโกรธอยู่แล้ว นะพอไอ้คนโน้นด่าปุ๊บความโกรธเราจึงชนเขาทันทีเลยเหมือนกันนะครับ แต่นี่มันเป็นกิเลส ไอ้นั่นเป็นปัญญา เขาสั่งสมปัญญาไว้เยอะพุทธเจ้าแสดงธรรมปุ๊บบางทีไม่ได้จบเลยปัญญามันออกไปต้อนรับปุ๊บบรรลุ สำเร็จเป็นอริยบุคคลทันที นั่นคือคนมีบุญมีปัญญา อย่างเราเหมือนกันแต่ไม่ได้มีบุญไม่มีปัญญามีกิเลส อยู่ในใจเพียบเลย พอไอ้คนคอมเมนต์ตามมาปุ๊บไปรับปุ๊บทันทีรู้ไอ้เกลียดเรานะไม่ขี้หน้าไม่ชอบขี้หน้าเราแล้ว ไอ้คนโน้นก็ไม่ได้บอกเราว่ากูเกลียดขี้หน้ามึงนะเงี้ยไม่ได้บอกเราสักคำนึงนะแต่ไอ้ข้างในเนี่ยมันบอกเลยรู้เลยว่า คืออะไรเช่นเดียวกันนะครับ เราเนี่ยพิจารณาอารมณ์ปุ๊บแล้ว จนกระทั่งกิเลสเกิด นะ คนในสมัยพุทธกาลเขาพิจารณาอารมณ์ปุ๊บปัญญาเกิดมันต่างกันตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เพราะเขาสั่งสมปัญญาไว้ พอพระพุทธเจ้าแสดงอารมณ์ปัญญาให้เท่านั้นเอง ปัญญาที่เคยสั่งสมมาเนี่ยมันก็แทงทะลุปลุกโปร่งตามที่พระเจ้าทรงแสดง เหมือนกิเลสเราเก็บไว้ในใจเยอะ นะพออีกฝ่ายหนึ่งแสดงอาการมาปุ๊บไอ้กิเลสเราก็แทงทะลุปลุกโปร่งข้างโน้นเหมือนกันเนี่ยว่ามันด่าเรานี่หมายความว่าอย่างไรไม่สงสัยเลยว่าด่าพ่อด่าแม่เลยบรรลุหมดเลยแต่มันเป็นบรรลุในกิเลส มันต่างกันตรงนี้เคยสังเกตไหมฮะ ต้องสังเกต นะเอาแค่เจ้านายทำตัวไม่ดีหน่อยเดียว มองทะลุปลุกโปร่งเลยเลวหมดทั้งหมดเลย <laughs> นั่นแสดงว่าเราแตกฉานใน กิเลสนะไม่ได้แตกฉานในทางธรรมะ ไม่ได้แตกฉานในทางปัญญาเรื่องมองคนในแง่ร้ายนี่ถนัดนัก แต่มองคนในแง่ดีนี่ยากเหลือเกิน นั่นแสดงว่า เราหัดอะไรไว้ในใจ หัดอารมณ์กิเลสเอาไว้ในใจ ฉะนั้น เรื่องของภาคปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ย มันต้องสั่งสม ความรู้ถูกความเข้าใจถูก จนกระทั่ง มาฝึกปฏิบัติ ปฏิบัติสั่งสม การกำหนดถูกวางใจถูก ไว้ในใจ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำต่อเนื่องกันปัญญาแก่กล้าได้อารมณ์ดีได้โอกาสดีได้สถานที่ดีได้กัลยาณมิตรดีหลายๆอย่าง ประสบผลสำเร็จ เห็นรูปนาม เห็นเป็นรูปเป็นนามไม่ได้เห็นเป็นเราเป็นตัวเรา และไม่ได้เห็นเป็นของเรา นั่นคือ ญาณที่หนึ่งเกิดเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ คนที่ทำได้ถึงตรงจุดนี้แล้วเนี่ย เหมือนมี บ้านอยู่สองหลัง เหมือนมีโลกอยู่สองใบ เหมือนมีที่พักอาศัยอยู่สองที่ ท่านจึงบอกว่า คนที่ได้ถึงญาณขั้นที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณเนี่ยอยู่คนเดียวก็มีความสุข เพราะดูนามดูรูป อยู่หลายคนก็มีความสุข เพราะรู้เหตุปัจจัยของนามรูป การเกิดมาต้องมีกรรมเป็นของตนเอง ทุกคนที่เกิดมาอยู่หลายคนพิจารณาเลยได้ปัญญาเห็นความเป็นจริงมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นของตน วางใจได้ ไม่ยึด ไม่ถือไม่แบก วางใจได้ ฉะนั้นปฏิบัติมาถึงนามรูปปริเฉทญาณเนี่ย เวลาใจยุ่งกับทางโลกมากนัก ก็ไปวางที่รูปกับนาม เห็นเป็นรูปนามหมด นี่คือวางหมด มีแต่รูปกับนามเท่านั้นเห็นเป็นรูปเป็นนามเท่านั้นแม้ใครจะด่ามาปัญญาแล้วก็เขาไม่ได้ด่าเราด่ารูปด่านาม แม้ใครจะชมมาปัญญาก็ไม่เห็นด้วยเขาชมรูปชมนาม ใครคิดริษยาเราเขาก็คิดริษยารูปนามวางหมด แล้ววางอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะต้องทุกข์ไหมครับ เพราะทุกข์มันเนื่องมาจากยึดว่าเป็นรูปนาม ยึดว่ารูปนามนี้เป็นเราเป็นตัวเราและก็เป็นของเรา พอวางใจไม่มีเราแล้วมีแต่รูปกับนามแล้วอะไรมันจะไหลมากระทบแรงสักแค่ไหนก็ตามก็รู้อยู่ว่า มากระทบรูปมากระทบนามแม้เห็นใจก็บอกว่านามเห็นมันไม่ใช่เราเห็น แม้ได้ยินใจก็บอกว่านามได้ยินไม่ใช่เราได้ยิน แม้นั่งอยู่ใจก็รู้ว่ารูปนั่งอยู่ไม่ใช่เรานั่งอยู่ถ้าอย่างนี้เสียได้อะ มันจะไม่เป็นสุขหรือครับชีวิตเนี่ยฝากไว้ ถึงจะไม่ได้ญาณที่หนึ่งก็ได้แนววางใจตามญาณที่หนึ่งได้ก็ดีถมไปแล้วนะ นี่ครับ เรื่องของวิปัสสนาญาณที่หนึ่ง ต้องเริ่มต้นจาก รู้ถูกเข้าใจถูกเห็นถูกวางใจถูก แล้วความรู้สึก ที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงก็จะเกิดครับ ถ้าความเห็นผิด นะ ถ้าความเห็นผิด มีประจำใจอยู่ ความเห็นถูกก็เข้าอาศัยไม่ได้ ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิจึงเป็น ปฐมมรรค นะ เป็นมรรค ที่หนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าสอนมรรคมีองค์แปด มรรคแปด กับมรรคมีองค์แปด มรรคแปดต้องมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูก ต้องมีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น และสัมมาทิฏฐิเนี่ยเห็นถูกเห็นตรงไหน เห็นว่าเป็นรูปเป็นนาม เห็นว่าเป็นรูปเป็นนาม ไม่ได้เห็นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราตรงนี้ต่างหากเราที่เรียกกันว่าทิฏฐิวิสุทธิ ที่เรารู้ตอนเช้า ทิฏฐิวิสุทธิก็คือ ความเห็นบริสุทธิ์ถูกต้องตรงตามคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอน นี่เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิ ถ้าไม่ได้เห็นเป็นรูปเป็นนาม และไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนั่งอยู่หรือเห็นว่าเป็นเรานั่งอยู่ยึดว่าเป็นเราเป็นตัวเราของเรานั่งอยู่แล้วก็อันนั้นความเห็นยังไม่บริสุทธิ์ยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐินะครับ ยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิ ยังไม่เป็นทิฏฐิวิสุทธิ กิเลสยังเข้าอาศัยได้กิเลสอะไรเข้าอาศัยอ่ะที่เห็นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา อัตตวาทุปาทาน อัตตวาทุปาทานคืออุปาทานอุปาทานตัวนี้มีตัณหากับทิฏฐิ เข้าอาศัยอยู่ นั่งก็ไม่รู้ว่าใครนั่ง นึกว่าเป็นเรานั่งตรงนี้อัตตวาทุปาทานอาศัยอยู่ตลอดเวลาผมจึงบอกนะ นั่งก็นั่งกับกิเลส นอนก็นอนกับกิเลสเพราะยึดการนั่งการนอนว่าเป็นเรานั่งเรานอน นั่นก็คือ เขาละอัตตวาทุปาทาน ความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเราจะเข้าครองอาศัยตลอด และอะไรละเป็นต้นเหตุ ให้เกิดความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา โมหะ ไม่รู้ความเป็นจริง ฉะนั้นเราต้องมาอบรมมาศึกษาเนี่ยเพราะ เพื่อที่จะรู้ความเป็นจริงแม้ตามในปริยัติก็ต้องมาอบรม เพราะการรู้ความเป็นจริงเนี่ยจะเป็น แนวทางในการปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นจริง คือรูปนาม ตราบใดที่ยังไม่เห็นความเป็นจริงคือรูปนาม ก็อย่าหวังเลยครับ เรื่องนิพพาน ก็ทำกันตามๆกันไป แต่ถ้าเมื่อไร เข้าถึงรูปนาม เห็นเป็นรูปนาม และไม่ใช่เห็นเป็นรูปนามโดยการคิดการนึกแต่เป็นการเห็นด้วยความรู้สึกปรากฏชัดออกมา นั่นคือ หันหน้าตรงพระพุทธเจ้าแล้ว และในขณะนี้ได้วิสุทธิสามแล้วนะครับ หนึ่งศีลและวิสุทธิถ้าศีลไม่บริสุทธิ์นามรูปปริเฉทญาณเกิดไม่ได้นะครับ จิตไม่บริสุทธิ์ นามรูปปริเฉทญาณก็เกิดไม่ได้ ความเห็นยังไม่ตรงตามความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าสอนนามรูปปริเฉทญาณก็เกิดไม่ได้ครับ อย่ามองข้ามศีล อย่ามองข้ามสมาธิ อย่ามองข้ามปัญญา ฉะนั้นศีลต้องเป็นวิสุทธิ สมาธิคือจิตต้องเป็นวิสุทธิ แล้วความเห็นคือสัมมาทิฏฐิตัวนี้ต้องตรงความเป็นจริง ความเป็นจริงมีอะไรนั่งอยู่ รูปกับนาม ถ้าไม่มีความเป็นจริงตรงนี้ ไม่สามารถที่จะเข้าถึง ไม่สามารถที่จะเข้าถึงนามรูปปริเฉทญาณได้หรอกครับ ท่านไปฝึกจากใครที่ไหนสอนอย่างไรผมไม่แตะ แต่ผมจะบอกให้ว่าทางที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานต้องมีทางนี้เท่านั้นครับ ไปดูในมหาสติปัฏฐานได้ว่า เอกายโนอยัง มัคโคภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายทางนี้เป็นทางเอก ทางสายเดียว ที่กำจัดกิเลสได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ นะเอาเป็นว่า ถ้าญาณที่หนึ่งเกิด ก็ทำญาณที่หนึ่งให้มีความชำนาญ ชัดเจน เห็นเป็นรูปเป็นนามตลอดเวลาได้ ปัญญาจะแก่กล้าเข้าถึงญาณที่สองรู้ชัดว่ารูปนามนี้ ไม่ใช่เกิดโดยการขึ้นไม่ใช่เกิดโดยเกิดขึ้นเอง หรือใครเนรมิตมาให้ รูปหรือนามนี้มีเหตุมีปัจจัย ปัญญาเห็นเหตุเห็นปัจจัยเมื่อไร ปัญญาที่เกิดขึ้นเห็นเหตุเห็นปัจจัยในขณะนั้นเรียกว่าปัจจยปริคหญาณ เป็นญาณที่สอง นั่ง ก็ไม่ใช่นั่งเฉยๆต้องมีเหตุให้นั่งมีปัจจัยให้นั่งจึงได้นั่ง นอนก็เห็นปัจจัยเห็นเหตุที่ทำให้ต้องนอน ตกลงจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินเนี่ยรู้เหตุรู้ปัจจัยของรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินทั้งนั้นเลย ต้องมีเหตุ ให้นอนมันจึงนอนต้องมีเหตุให้นั่งมันจึงนั่งต้องมีเหตุให้ยืนมันจึงยืนต้องมีเหตุให้เดินมันจึงเดิน ตกลงความปรากฏเนี่ยมันเป็นผลเนื่องมาจากเหตุปัญญาเข้าไปรู้เหตุรู้ปัจจัยของนามรูปที่เห็นนามรูปอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่ว่านามรูปเหล่านี้เนรมิตโดยใคร ไม่มีพระเจ้าองค์ไหนเนรมิตให้ มีแต่นามกับรูปมีปัจจัยของนามรูป ทำให้เกิด นามรูปจึงเกิดนี่ครับ ญาณที่สองเรียกว่าปัจจยปริคหญาณเนี่ยมันเกิดจากอะไรเกิดจากสติและสัมปชัญญะ รู้ปัจจัยที่ทำให้เกิดรูป รู้ปัจจัยที่เกิดรู้ปัจจัยที่ทำให้เกิดนามนั้น เช่น ในญาณที่หนึ่งรู้ว่ารูปอะไร นามอะไร คือรูปอะไรเกิดก็กำหนดรู้รูปเฉพาะรูปนั้นนามอะไรเกิดก็กำหนดรู้เฉพาะนามนั้น กำหนดรู้เฉพาะไม่ก้าวก่ายกันเลย เมื่อกำหนดมากขึ้นมากขึ้นเช่น รูปอะไรเกิดขึ้น ก็จะรู้เหตุปัจจัยของรูปนั้น นามอะไรเกิดก็จะรู้เหตุรู้ปัจจัยของนามนั้น ปัญญาที่รู้เหตุรู้ปัจจัยของรูปนั้นปัญญาที่รู้เหตุรู้ปัจจัยของนามนั้นตรงนี้เนี่ยครับเรียกว่าปัจจยปริคหญาณ เป็นไงครับญาณที่สองนี่เคลิ้มไหมฮะ เห็นความสำคัญไหมครับ แม้เป็นเพียง เขาเรียกว่าปริยัติ ศึกษาให้เข้าใจซะก่อน และเวลาปฏิบัติเราจะได้ปฏิบัติไม่ถูกไม่ผิดทาง และไม่ต้องกลัวแล้วก็ไม่ต้องมีใครมาหลอกเราอีกแล้ว ไม่มี นี่ทางเดิน ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ หลักที่หนึ่งนามรูปปริเฉทญาณ หลักที่สองปัจจยปริคหญาณ เกิดสืบเนื่องกันถ้าญาณที่หนึ่งไม่เกิด ญาณที่สองก็เกิดไม่ได้เพราะญาณที่หนึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดญาณที่สอง รู้ผิดเข้าใจผิดแล้วก็ปฏิบัติผิด ญาณที่หนึ่งจะเกิดไม่ได้เป็นอันขาด ฉะนั้นการปฏิบัติธรรมะเราจึงต้องสำรวจไง รู้ถูกต้องตรงคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ปฏิบัติถูกต้องตามคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเปล่า เข้าใจในเหตุผลถูกต้องตรงตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้หรือเปล่า ถ้าได้สามจุดนี้แล้วก็แปลว่า เรียกกันว่ารู้ถูกเข้าใจถูกและปฏิบัติถูกบางทีรู้ถูกเข้าใจถูกและปฏิบัติผิดก็มี เพราะไปปฏิบัติทีละจุดละจุดละจุดอย่างที่ว่า รู้ถูก รู้ถูกก็คือรู้รูปนาม ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เข้าใจถูกว่าการปฏิบัติต้องตรงนี้เท่านั้น พอมาถึงปฏิบัติ ดูรูปนั่งดูที่หัวเข่าดูที่ข้อเท้าดูที่สะโพกดูที่เอวดูที่ก้นสัมผัสบางคนสอนนะ ดูการกระทบ ดูการกระทบของก้นกับกระดาน ดูตึงๆหย่อนๆผมไม่รู้ว่าเอาอะไรมาสอนไง ผมก็ได้แต่นั่งหัวเราะเอากันมาไป นี่นะ ปฏิบัติไปเถอะไม่ตกนรกหรอกแต่มันไม่เข้าถึงเหตุผล นะ มันไม่เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้หรอก ถามว่าดีไม่ดี ดีกว่าไปลักไปขโมยของเขาไง นั่นแหละครับ นี่ ฉะนั้น ความรู้ถูกความเข้าใจถูกการปฏิบัติถูก นี่เป็นเหตุให้เกิดนามรูปปริเฉทญาณ พอนามรูปปริเฉทญาณเกิดกำหนดรู้แต่ละรูปกำหนดรู้แต่ละนามรูปอะไรเกิดก็รู้เหตุรู้ปัจจัยของรูปนั้น นามอะไรเกิดก็รู้เหตุรู้ปัจจัยของนามนั้นตรงนี้เป็น ปัจจยปริกหญาณ นะฮะ แค่สองญาณนี้ก็กลับไปปฏิบัติอีก10 ปีก็คงจะไม่หมดแล้วมั้ง นะ คงไม่หมดแล้วนะเรื่องไม่แน่นะดูถูกกันมากเกินไป อาจจะกลับไปได้ถึงญาณที่สองเลยก็ได้ มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งถามผมมา ในรายการที่ถามว่าดิฉันปฏิบัติได้ญาณที่10แล้วเนี่ยอยากจะต่อญาณที่11จะทำยังไงอย่างเงี้ย ผมตอบว่าไงวันนั้น ผมยังไม่ได้สักญาณเลยจะต่อให้คุณได้ไง ก็เลยกลับถามไม่นิดว่าไปได้มาจากไหนล่ะญาณที่10เนี่ยบอกวัดหมดหลวงพ่อสอนให้หมด อ้าวหลวงพ่อสอนให้ถึงญาณที่10แล้วญาณที่11ทำไมหลวงพ่อไม่สอนให้ล่ะ ท่านไม่ยอมสอนให้อ่ะ เห็นไหมครับ มันมีญาณอยู่ประเภทหนึ่งนะต้องอาศัยหลวงพ่อบอก นี่หลวงพ่อบอกได้ญาณที่10แล้วไงแกก็ยึดมาเลยไง แกก็อยากได้ญาณที่11กิเลสมันอยากได้สูงยิ่งขึ้นไป